สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Naree Handmade นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการถักสายกระเป๋าลายตะขาบกันค่ะ โดยจะสาธิตให้เพื่อนๆดูทั้งสองแบบเลยนะคะ แบบนี้เป็นแบบที่ถักลายตะขาบอย่างเดียวนะคะ อันนี้ถ้าเป็นเชือกเส้นเล็กก็สามารถไปใช้ในกระเป๋าใบเล็กๆได้ อย่างเช่นใบนี้นะคะค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งเมื่อเราถักลายตะขาบเสร็จแล้วเราสามารถถักริมทั้งสองด้านได้ด้วย โดยการถักลอดห่วงนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เป็นลักษณะของสายแบบแบนแล้วก็มีความกว้างมากขึ้นนะคะค่ะ วันนี้ใช้เชือกร่มในการสาธิตนะคะ แล้วก็ใช้เข็มถักโครเชต์ด้านเบอร์สี่ทับศูนย์ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองถักกันดูนะคะ ให้เพื่อนๆเหลือปลายเชือกเอาไว้เย็บติดกับตัวกระเป๋านะคะ ค่ะ เราจะเอาเข็มทาบไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็หมุนเป็นแบบนี้ค่ะ ควักเชือกขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นโซ่ที่หนึ่งค่ะ ต่อไปโซ่ที่สอง เราจะจิ้มเข็มกลับไปในโซ่ที่หนึ่งนะคะ ถักควักธรรมดาสองครั้งค่ะ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งค่ะ สอง เมื่อเราถักควักธรรมดาสองครั้งแล้ว ให้เราใช้มือนี้มือซ้าย จับ พลิกกลับ พลิกกลับไป พลิกไปทางด้านซ้ายนะคะ ตรงนี้จะมีสองห่วง ให้เราจิ้มเข็มไปตรงนี้ค่ะ สองห่วงนี้นะคะ ค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปเลยค่ะ ควักเชือกขึ้นมานะคะ ปลดออกสองห่วงค่ะ ปลดตรงนี้หมดเลยนะคะ พลิกอีกครั้งค่ะ พลิกไปด้านซ้ายทุกครั้งเลยนะคะ เมื่อพลิกไปทางด้านซ้ายแล้ว ทุกครั้งที่เราพลิกจะมีเพื่อนๆจะเห็นห่วงนี้ขึ้นมา พลิกขึ้นมานะคะ เราก็จะจิ้มเข็มเข้าไปในนี้แล้วก็เกี่ยวเชือกขึ้นมานะคะ อ่า จิ้มเข็มเข้าไปในนี้ค่ะ เกี่ยวเชือกขึ้นมาลอดสองห่วงนี้เลยนะคะ ปลดสองห่วงนี้ค่ะ พลิกอีกนะคะ พลิกอีกครั้งหนึ่ง เมื่อพลิกไปแล้วเราก็จะเห็นสองเส้นนี้นะคะ เราก็จิ้มเข็มไปในสองเส้นนี้ค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปแล้วเกี่ยวเชือกขึ้นมาลอดสองห่วงนี้ ขึ้นมาเป็นสองห่วงในเข็มปลดหมดค่ะ ต่อไปพลิกซ้ายอีกนะคะ พลิกซ้ายก็จะจิ้มเข็มเข้าไปในนี้ จิ้มเข็มเข้าไปในนี้ นะคะ จิ้มเข็มเข้าไป เกี่ยวเชือกลอด ปลดหมดค่ะ พลิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ พลิกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆมองเห็นไหมคะว่า มันจะมีสองห่วงตรงนี้ นะคะ ก็จิ้มเข้าไปในนี้ จิ้มเข้าไปในนี้เลยค่ะ สองห่วงนี้นะคะ เกี่ยวเชือกลอดสองห่วง ปลดสองห่วงนี้ด้วย พลิกค่ะ อันนี้นะคะ จิ้มไปค่ะ สองห่วงนะคะ ปลดหมดค่ะ เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ จิ้มไปในสองห่วงนี้ เกี่ยวเชือกลอด ปลดหมด นะคะ เพื่อนๆก็ทำแบบนี้ไป ให้ได้ตาม ความยาวที่ต้องการนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลายตะขาบ นะคะ ก็จะมี มีโค้งๆออกมาด้านข้างแบบนี้นะคะ ด้านข้างแบบนี้ เหมือน เหมือนเป็นตีนตะขาบอยู่ข้างๆ ก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ได้ตามความยาวที่ต้องการค่ะ เมื่อเพื่อนๆถักมาได้ตามความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ ต้องมาดูว่า เราจะ ใช้ความยาวแค่ไหนรวมทั้ง จะใช้ ขนาดเท่านี้ นะคะ หรือว่า ถ้าในกรณีที่เราอยากให้ขนาดโตขึ้น เราอาจจะ ถัก ด้านข้างด้วยนะคะ โดยการถักรอบสาย ด้านข้างก็จะได้ขนาดที่ โตขึ้นนะคะ ค่ะ ในลักษณะแบบนี้จะเป็นกระเป๋าที่ ทรงใหญ่ขึ้น ส่วนอันนี้อาจจะเป็นกระเป๋าที่ขนาดใหญ่ไม่มาก แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะ หรืออาจจะเป็นสายกระเป๋าแบบ cross body ก็ได้นะคะ หรือว่า สายกระเป๋าที่ ใส่โทรศัพท์ หรือว่าใส่ของเล็กๆนะคะ เราจะถักลอดห่วงบนสายนี้ด้วยการจิ้มเข็ม เข้าไปใน ข้างๆตรงนี้นะคะ ที่เป็นห่วงเส้นเดียว เราจิ้มเข็มเข้าไปแล้วก็ควักเชือกขึ้นมา แล้วทำการลอดห่วงนะคะ พอมาถึงด้านปลาย เราก็จิ้มเหมือนเดิม แล้วก็ถักควักธรรมดาซ้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอีกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็ ลอดห่วงมาเรื่อยๆ จนถึง บรรจบกลับมาด้านนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะ ค่ะ เริ่มต้นจากการ จิ้มเข็มเข้าไปในนี้เลยนะคะ ในนี้ตรงด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ ควักเชือกขึ้นมาค่ะ เมื่อควักเชือกขึ้นมาแล้ว เอาเชือกที่อยู่ปลายเข็มลอดเข้ามาในนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการลอดห่วงครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปเราจะจิ้มไปแบบนี้ นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นการลอดห่วง ทำให้มีความ แบน แล้วก็ความกว้างมากขึ้น นะคะ อันนี้คือด้านนี้ เพื่อนๆก็ลอดห่วงไปเรื่อยๆนะคะ ถักไม่ยากค่ะ แต่ว่าการถักลายตะขาบนี้อาจจะใช้เวลามากกว่าการถัก ที่เราถักต่อเนื่องไปจากตัวกระเป๋าแล้วถักโซ่ แล้วก็ถักควักธรรมดา บนสายโซ่หรือว่าถัก พอหนึ่งคอ อันนี้แล้วแต่ลาย แบบนั้นจะถักใช้เวลาสั้นกว่านะคะ เราก็ถัก แบบนี้ไป แล้วเดี๋ยวก็จะวนมากลับมาด้านนี้ด้วยนะคะ ถักมาถึงมุมด้านนี้ในห่วงสุดท้ายอันนี้นะคะ เราก็จะถัก ทับสายที่เรา เผื่อเอาไว้ตอนเย็บให้ติดกับกระเป๋านะคะ เราก็ควักเชือกขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำการลอดห่วงเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก จิ้มลงไปตรงกลาง อันนี้เราจะถักควักธรรมดานะคะ ถักแบบควักธรรมดาเลยค่ะ โอเคนะคะ ถักควักธรรมดาอีกหนึ่งครั้งค่ะ มันจะเป็นส่วน ส่วนโค้งของสายนี้นะคะ กลับมาถักควักธรรมดาด้านนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ โอเคค่ะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นสายที่เดี๋ยวเราจะใช้เย็บ จากนั้นเราจะจิ้มในเส้นนี้ต่อ เราเลี้ยวมาข้างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลอดห่วงเหมือนเดิม ก็จะได้เป็นแบบนี้ นะคะ เราก็ลอดห่วงเหมือนเดิม ลอดห่วงต่อไปเรื่อยๆค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้นด้วย แล้วก็เพิ่มขนาดของสายให้ใหญ่ขึ้นด้วย ในกรณีที่กระเป๋าของเราใบใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ ใช้ วัสดุที่ถักที่มีขนาดเส้นอ้วนกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องถักริมถักขอบก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับวัสดุที่ใช้เลยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าให้เพื่อนๆได้เห็น ทั้งสองแบบว่าแบบมีขอบกับไม่มีขอบ แบบนี้นะคะ พอไปถึงริมด้านนี้ ด้าน ด้านปลายด้านนี้ เราก็ถักมาจนถึงด้านนี้ แล้วก็เก็บ ด้านมุมให้เรียบร้อย ตัดเชือกเผื่อให้ยาวพอประมาณที่จะเย็บได้นะคะ เราก็สามารถเอาไปเย็บติดกับกระเป๋าได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ได้ดูตัวอย่างการถัก สายกระเป๋า ทั้งสองแบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือแบบ ถักลายตะขาบโดยที่ไม่มีการถักเก็บขอบริมนะคะ อันนี้ก็เป็นการถักเพิ่มด้านข้างๆอีก เพื่อนๆก็จะได้เห็น สามารถที่จะเลือกใช้ได้ ใน กระเป๋าแล้วก็แบบต่างๆที่เพื่อนๆสนใจนะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ นารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ